พร้อมกับผู้ใหญ่ใจดีนะ ก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้มีโอกาสมาโรงเรียนวัดถอนสมอเพราะว่าได้รับการแนะนำจากท่านอาจารย์วิรัตสายสุวรรณท่านบอกว่าท่านเกษียณที่นี่แล้วก็ ปีที่แล้วไปโรงเรียนท่าโบสถ์วัดโบสถ์ท่านก็บอกว่าเดี๋ยวปีหน้าผมขอถอนสมอนะวัดถอนสมอ คือขับรถผ่านตลอดมองไม่เห็นโรงเรียนอาจารย์บอกว่าต้องเลี้ยวเข้ามาแล้วก็ตอนแรกก็งงมากว่าปกติจุ๋มไปมอบเนี่ยหลายโรงเรียนเป็นโรงเรียนวัดเนี่ยจะมีเต็มที่เนี่ย80คนนะคะ70มั่งอะไรมั่งแต่โรงเรียนนี้ได้ทราบข่าวว่ามีถึง180 190ก็เลยบอกอาจารย์ว่าไม่น่าเชื่อว่าเอ๊ะโรงเรียน แบบปกติเขาจะไปเรียนในตัวจังหวัดใช่ไหมคะพอมาถึงเนี่ยไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเด็กๆหรือผู้ปกครองเนี่ยให้เด็กๆมาเรียนที่โรงเรียนนี้เพราะว่าท่านผอ.เนี่ยต้องขอบพระคุณท่านนะคะเพราะว่าคือจุ๋มไปหลายโรงเรียนเป็นระยะเวลาปีนี้ก็เกือบจะ10 ปีแล้วนะ แต่ละโรงเรียนก็จะมีจุดต่างๆแต่โรงเรียนนี้เนี่ยที่ชื่นชมที่สุดก็คือธรรมะ เพราะว่าธรรมะเนี่ยเป็นพื้นฐานการที่จะทำให้คนเนี่ยเป็นบุคคลที่ดีได้ เริ่มต้นเลยคือต้องมีธรรมะและ อาจารย์บอกว่าเป็นโรงเรียนวิถีพุทธด้วยแล้วก็ได้รับรางวัลที่ว่าขออยากจะทราบว่าที่ได้ในหัวข้ออะไรที่ว่าระดับหนึ่งของประเทศเดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าจุ๋มเนี่ยจะไป โฆษณาให้โรงเรียนวัดถอนสมอว่าเด็กของเราเก่งและดีใจที่สุดเลยคือหัวข้อที่นำเสนอนะมีสังคหวัตถุ4ซึ่งจำเป็นอย่างมากนะที่ต้องการใช้ชีวิตมันเป็นคาถามหาเสน่ห์นะสังคหวัตถุ4เนี่ยทานปิยวาจาอัตถจริยาสมานตา4ข้อนี้ถ้าใครมีนะ4ข้อนี้พระพุทธเจ้าสอนให้เรา มีเสน่ห์คือคนที่มีให้ทานเนี่ยรับรองอยู่ที่ไหนใครก็รักก็คือผู้ให้ทานใช่ไหมคะปิยวาจาคำพูดเมื่อกี้คนไหนนะที่พูดเจ้าเจ้าอ่ะปิยวาจาที่เป็นคน present น่ะ อยู่ไหนยกมือยังไหนพอเก่งมากฟังและชื่นชม คือคำพูดเนี่ยสำคัญมากปิยวาจานะทานปิยวาจา สมานตาคืออะไรคะ ติ๊กตอกติ๊กตอก วางตนเสมอต้นเสมอปลายใช่ไหม และสุดท้ายล่ะ เริ่ม อะไรนะคะ อัตถจริยาพระทรัพย์แปลว่าคืออะไรอัตถจริยา บำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ คือปกติแล้วว่าเด็กๆจะไม่ค่อยเก่งด้านบาลีใช่ไหมแต่พอเขาพูดมีความรู้สึกว่าเขาเก่ง ก็เลยถามว่าใครเป็นผู้ฝึกสอน ก็เลยทราบว่าท่านอาจารย์ใช่ไหมคะ เก่งมาก ขอบคุณมากนะ ป้าจุ๋มดีใจมากเลยเมื่อกี้ประธานมาพูดบอกว่าเราไม่มีอะไร แต่เราสัญญาว่าเราจะเป็นเด็กดี แค่นี้แหละลูกนะ เพราะว่าหน้าที่ของเด็กนักเรียนก็คือตั้งใจเรียนเชื่อฟังคุณครู เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ ห่างไกลยาเสพติดนะป้าจุ๋มรู้สึกยินดีอย่างยิ่ง แล้วก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมโรงเรียนนี้ได้รับรางวัลดีเด่นมากมายนะก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีขอให้รักษาไว้นะวันนี้ป้าจุ๋มก็ขอบคุณมากๆที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะไม่ว่าจะเป็นอาจารย์วิรัตคณะ ครูบาอาจารย์เนาะที่เป็นครูเก่าๆที่มาร่วมมอบทุน วันนี้ไม่ทราบว่าเลี้ยงอะไรคะ ผัดกะเพรา เพราะว่าปกติจุ๋มไปจะเป็นข้าวมันไก่ <laughs> เขาบอกว่าพิสูจน์กันแล้วเด็กๆชอบค่ะแต่ผัดกะเพราจริงๆผู้ใหญ่ชอบ <laughs> เด็กก็ชอบใช่ไหมคะเมื่อวานวันพุธจุ๋มไปโรงเรียนวัดมหาสอนเด็กๆที่นั่นชอบขนมจีน <laughs> แปลกปกติเด็กๆจะชอบกับข้าวนะป้าจุ๋มรู้สึกยินดีอย่างยิ่งและคิดว่าโอกาสหน้าคงได้มีโอกาสได้มาโรงเรียนวัดถอนสมออีกนะก็ขอบพระคุณมากจ้า